ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหา unit ลับอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือซามูไรคาเมล่าแมนซึ่งมีโอกาสการออกเพียงแค่ 1%เท่านั้น และเป็น unit ที่หลายๆคนมองข้าม อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ระดับ godly หรือระดับ cosmic จึงทำให้หลายๆคนไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วมันเก่งกว่า cosmic ใหม่อีกครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่กดไลค์
คืนนี้เอ็งเจอพี่แน่น้องชาย
อยู่ๆพี่ก็ได้มาแบบงงๆครับกับซามูไรคาเมล่าแมนคือพี่ไม่รู้เหมือนกันเว้ยว่าได้มาได้ยังไงครับ พี่ไม่ได้ไป trade ไม่ได้ไปอะไรมาเลยนะ คือพี่ลง Endless Mode แล้วอยู่ๆก็ได้มา หรือว่าเราต้องลง Endless Mode ครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop อย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พี่คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะหลังจากที่พี่ลงเสร็จปุ๊บ พี่ก็ได้มาเลย และเดี๋ยวในตอนนี้พี่จะไปลงอีกหนึ่งครั้งครับ ดูดิว่าจะได้ไหม ใช่ครับ การที่เราจะได้มันมาครอบครองนั้น เราก็ต้องลง Endless Mode ครับ และมันก็จะสุ่ม item ให้กับเราในทุกๆ 10 wave ไม่ว่าจะเป็น boost coin 2 เท่า หรือ boost lucky แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยตัวที่เราต้องการ นั่นก็คือซามูไรคาเมล่าครับ โอกาสออกเพียงแค่ 1%เท่านั้น พี่แนะนำให้เล่นด่านนี้นะทุกคน เพราะว่ามันจะง่ายครับ แล้วก็นี่เป็นเซตที่พี่ลงเลย มีแต่ตัวตึงๆนะ บอกเลย ไม่ใช่ตัวสำหรับมือใหม่นะ ตัวพวกนี้ ถ้าพี่ได้มาอีกหนึ่งตัวคือพี่ก็จะเอาไป trade นะ แต่อีกหนึ่งตัวคือพี่ก็จะเก็บเอาไว้ครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนหนึ่ง ID คือมันจะได้กี่ตัวนะ อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองลงครับอีกสักรอบหนึ่งเผื่อจะได้อีกหนึ่งตัว พี่ได้ไปดูช่องของคุณน็อตมาครับเมื่อกี้นี้คือมันได้จาก rate นี้แล้วทุกคน แต่ว่าโอกาสการได้ของมันคือ 1%ครับ แสดงว่าพี่โชคดีมากๆเลยนะ ลงไปแค่ตาเดียวได้เลย เขาบอกว่าในทุกๆ 10 wave ครับเราจะมีโอกาสได้นะ นี่ครับ อ๋อ มันก็จะได้ของข้างบนด้วยครับ เห็นไหม ได้มา 100 gem เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขอเลือกก่อน damage ไฟดีกว่าครับเฮ้ย ข้างล่างเป็น3 damage เอาข้างล่างดีกว่าครับ น่าจะได้ damage เพิ่มอีก 3% Dragon ของพี่ up ตันและ ต่อไปก็วางคอมหญิงได้เลยครับ คอมหญิงนี่คือสำคัญมากๆเลยนะ ใช้เถอะ บอกเลยว่ามันชิวมากๆครับ พอมีอะเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบ piercing ครับ เป็นการโจมตีแบบทะลุนะ เดี๋ยวพี่จะขอวางตรงนี้1ตัว สาเหตุที่ต้องวางตรงนี้คือมันยิงทางตรงครับ เห็นไหมมันยิงทะลุตรงไปเลยครับ มันจะดีมากๆเลย และใน wave ที่ 50 ก็ได้มีเจ้าบอสโผล่ออกมาครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากมากครับ เพราะว่าเลือดของมันแค่ 60 ล้านเท่านั้น และพี่ก็ได้ลงต่อไปยาวๆเลยครับ จนกระทั่งมาถึงใน wave ที่ 150 กว่าครับ และสำหรับใครที่สนใจที่จะเติม Robux หรือ game pass แบบอื่นๆครับ Crystal Shop เลยครับน้องชาย อ้าวเฮ้ยทุกคน ค้างครับ เล่นมาจนถึง 155 wave แล้วก็ค้าง เอ้า อะไรวะนี่ เออมันยังไม่ค้างครับทุกคน มันยังมีเสียงอยู่ โอ้ย โอ้โห โคตรกระตุกเลย คือพี่อยากทราบว่ามันสามารถปิดเอฟเฟกต์ได้ไหมวะทุกคน เนี่ยพอเวลามอนมันออกมาเยอะๆนะ มันจะชอบค้างเว้ย ใน wave ที่ 160 พี่ได้ตัดสินใจที่จะขาย unit ของพี่ทั้งหมดครับ เพราะว่าถ้าพี่ขืนเล่นต่อไป คอมของพี่น่าจะระเบิดแน่นอนครับทุกคน ดู แม่งเอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันค้างอะไร และนี่คือสาเหตุครับ ที่ทำให้คอมของพี่นั้นมันกระตุก โอ้โหแม่ง มอนยังเยอะเลย สิ้นสุดที่ 162 wave แต่ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า unit ที่พี่ต้องการนั้น พี่จะได้มันมาครอบครองอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ไหนจะได้สักตัวไหมขอดูหน่อย พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่า1 ID มันได้ตอน1ตัวหรือเปล่าโอเคครับไม่ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราขอทำ buff สักหน่อยครับต้องไปลงเพิ่มนะ แต่ว่าพี่ขอหาข้อมูลก่อนดีกว่าครับเพื่อไปว่า1 ID ได้1ตัวอย่างเงี้ยไม่งั้นพี่จะลงเสียเวลาครับและพี่ก็ได้ไปถามคุณน็อตมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่ามันจำกัดต่อ1 ID หรือเปล่า คุณน็อตก็ตอบไปแล้วครับผมว่ามันสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆครับอย่างนี้ก็เข้าทางสาย AFK อย่างเรานะสิกลับมาที่การสุ่ม buff กันต่อ หลังจากที่พี่ได้ดู stack แล้ว buff ที่เราต้องใช้จะต้องเป็น sniper เท่านั้นครับ Assassin ไม่ได้นะ ต้อง sniper เท่านั้นครับ เพราะว่าระยะมันสั้นมากเลย เฮ้ย Payday Assassin ขอ sniper ครับ ขอ sniper อย่างเดียวเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หลังๆนี้พี่เริ่มรู้สึกแล้วว่าการสุ่ม buff นี้มันค่อนข้างจะยากครับ พี่ใช้เวลาในการสุ่มนั้นนานมากๆเลยครับทุกคนกับการตามหา buff แต่มันก็ยังไม่ได้ buff ที่พี่ต้องการสักที ส่วนใหญ่ก็จะเป็น buff ที่พี่ไม่ต้องการ ถ้ามันจะออกยากขนาดนี้ก็เอา buff master มาให้กับผมเลยครับ มันจะได้สุดๆไปเลยครับกับตัวละครนี้ ออกแต่ buff อะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้ามันจะมายากขนาดนี้ก็เอา master มาให้กูเลยดีกว่าปะจบๆไป เฮ้ยกว่าจะได้ครับ <laughs> แม่ง <laughs> ได้สักที buff sniper พี่ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาด trade เพื่อจะนำ unit ของพี่นั้นไปลอง trade ดูครับ ว่าจะมีใครต้องการอยู่หรือเปล่า แต่เหลือจะเชื่อครับ พี่ใช้เวลาในการยืนรอครับ ให้คนส่ง trade มาหาพี่ แต่ก็ไม่มีเลยครับแม้แต่คนเดียว หรือมันเป็นเพราะว่า unit ตัวนี้นั้นมันไม่เก่ง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับทุกคน มันเป็น unit ที่ดีมากๆเลยนะ ผมขอดูความโหดของเจ้าซามูไรหน่อยดิซึ่งเขาบอกว่าเป็นการโจมตีแบบ AOE ทั้งวงนะ ไหนทั้งวงอะ อาจจะต้อง up ก่อนครับ เฮ้ยแอนิเมชันโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตราย ผมชอบจัดเลยนะ เฮ้ยหรือว่าถ้าเก็บหลอดเต็มแล้วมันจะกลายร่างวะ เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะ ดีแบบดีมากๆเลยครับกับตัวละครนี้ อ๋อ นี่ไงทุกคนโจมตีแบบ AOE ครึ่งวงครับ ยังไม่ทั้งวงนะ ขั้นนี้พี่ว่าน่าจะขั้นสุดท้ายครับ นี่ขั้นสุดท้ายครับ โจมตีแบบโอ้โหนี่ครับคือวง AOE ของมัน มันไม่ใช่วงข้างหลังนี่นะ มันคือวงข้างหน้านี่ครับทุกคน ก็เกือบทั้งวงครับ แล้วก็ได้ skill มาแล้ว เดี๋ยวขอลองดู skill หน่อยละกันครับ เอาเป็นเอาอะไรดี อันนี้โจมตีแบบไฟดีกว่าครับ skill ของมันเป็น skill พายุทอร์นาโดครับ จะเป็นการทำ damage บวกกับ slow ครับทุกคน เป็นเวลา 10 วิ พี่เพิ่งสังเกตครับ พอเวลาเรา up ตันคือมันก็จะใส่หน้ากากคาบุกิด้วยครับ โคตรเท่เลยอะหน้ากากคาบุกิเอาชิบหายแล้วครับไปบวกนี่ดีกว่าครับ โอกาสคี5%โดยรวมแล้วตัวละครนี้พี่ยกให้เป็นโนหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเกม late game โคตรโหดครับ และที่สำคัญพี่เอาไป AFK ครับ ได้ 160 wave แบบชิวๆครับ ย้ำว่าเป็นการ AFK นะ ในฝั่งของตลาด trade ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครส่งข้อเสนอมาให้กับพี่เลยครับ แต่พี่ได้เจอกับ unit แปลกๆหนึ่งตัวครับ ก็คือเจ้านี่ครับ หัวแตงโมตัวสีแดง มันคือ unit อะไรวะ เฮ้ยทุกคนมันมีตัวนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอครับมันคือตัวอะไรวะนี่เดี๋ยวตัวอะไรอะโคตรเท่เลยพวกเป็นแตงโมเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ <laughs> พี่ได้ลอง trade cosmic ใหม่ดูโดยเอา cosmic เก่าทั้ง3ตัวไปแลกครับและก็อย่างที่เรารู้ๆครับโดนปฏิเสธไปอย่างไร้เยื่อใยครับพี่เลยได้เพิ่มมูลค่าเข้าไปสักหน่อยครับโดยใช้เจ้า Dragon Titan Drillman ตัวนี้ราคาอยู่ที่300กว่าบาทเลยนะทุกคนถ้าขายข้างนอกลองใช้ cosmic 3ตัวนี้ดูครับ Dragon 1อีกา1 Evil Secret 1ขอให้ได้แหละจงได้ จงได้ จงได้ เองต้องกดยอมรับมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยแต่ว่าตัวซามูไรนี่คือไม่มีใครต้องการเลยนะครับคือ แม่งเอ้ยไม่มีใครส่ง trade มาหาพี่เลยครับเนี่ยนานแบบนานมากๆเลยนะไม่มีเลยพี่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ถึงความโหดของมันครับอาจจะไปโฟกัสเจ้าตัว godly ใหม่หรือไม่ก็ cosmic ใหม่ครับมันจึงทำให้ความสนใจของมันนั้นน้อยลงครับแต่ใครมันจะไปรู้ครับว่ามันเป็น unit ที่ดีมากๆและที่สำคัญดีกว่า cosmic หลายๆตัวด้วยครับพี่ได้ตัดสินใจมาลงใหม่ครับและในรอบนี้พี่ก็ได้รู้เทคนิคหนึ่งอย่างครับเมื่อกี้นี้ผมได้ดูช่องคุณน็อตมาครับเขาแนะนำมาว่าถ้าถึง wave ที่100แล้วให้เราขาย unit ทิ้งเลยครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องลง wave สูงๆเว้ย มันก็มีโอกาสได้ครับแล้วเราจะลงไปทำไมนะ wave สูงๆเสียเวลาด้วยครับนี่ขายไปครับแล้วก็ wave 100แล้วก็เล่นใหม่ตามหาตัวที่2กันดีกว่าครับได้ไหมครับรอบนี้ขอแล้ววะ1ตัวไม่มีเฮ้ยพี่คิดว่า 1% นี่คือมันยากเหมือนกันนะแสดงว่าพี่โชคดีมากๆเลยครับที่ได้มันมา <laughs> พี่ได้ลงต่อไปเรื่อยๆอีกหลายต่อหลายรอบครับพอถึงใน wave ที่100พี่ก็ได้ขาย unit ครับแต่ก็ยังไม่ได้มันมาครอบครองครับในตัวที่2ในรอบนี้พี่ได้ลองเปลี่ยนด่านดูครับพอถึง100พี่ก็ได้ขายครับแต่ก็ยังไม่ได้มันมาครอบครองอีกเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับถ้าเราต้องการมันมากๆครับ มันก็จะไม่ให้เราพี่ได้ลองใช้ตัวละครนี้ในการ AFK ดูครับนี่ย้ำนะครับว่ามันเป็นการ AFK มันสามารถตบบอสได้แบบชิวๆเลยเว้ยทุกคนเฮ้ยและที่สำคัญมันสามารถไปได้100กว่า wave ครับเกือบ200 wave ไอเวนพี่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอวยมันครับกับ unit ซามูไรคาเมล่าแมนตัวนี้ในอนาคตพี่ว่ามันโดน nerf แน่นอนครับ 100% เพราะว่ามันเป็น unit ที่ดีมากๆครับหลายคนแม่งไม่รู้เรื่องไงวะพี่เอาไป trade ครับไม่มีใครต้องการเลยครับไม่มีใครส่ง trade มาหาพี่เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตตัวนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนต้องการนะ